สวัสดีครับ ผมแช็คจาก True CarAudio นะครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้นะฮะผมเนี่ยก็จะเอาใจสายฟังเพลง วันนี้ครับผมอยู่กับตัวเครื่องเล่น Sony แบบไม่เล่นแผ่นอีกต่อไปนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชันในการฟังเพลง ฟังวิทยุ เล่น USB ฟังบลูทูธแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยพิเศษที่การเชื่อมต่อบลูทูธผ่านระบบ เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ แค่แตะแล้ว play เลยครับผม สำหรับตัวเครื่องเล่น mp3 จาก Sony รุ่น DSX A สี่หนึ่งศูนย์ บี ที ตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นบลูทูธผ่านจากมือถือของเราได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยในกล่องเนี่ยก็จะมากับอุปกรณ์ที่จะเป็นตัวเครื่องเล่นนะครับ ลักษณะของเครื่องเล่นเนี่ยก็จะมีความสวยงามตัดลายด้วยเคปล่านะครับ ปุ่ม volume พร้อมกับรองรับการเชื่อมต่อแบบ เอ็น เอฟ ซี ที่เราใช้สมาร์ทโฟนแตะก็สามารถเข้าถึงบลูทูธได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมี Pre-out ถึง สอง ชุดด้วยกันนะครับ ก็คือ Pre-out ที่เป็นชุดหลังแล้วก็ชุดซับนะครับ ความพิเศษของตัวนี้เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่เป็นสาย mini jack สำหรับต่อ control พวงมาลัยได้เลย โดยไม่ต้องซื้อกล่องเสริม ภายในกล่องเนี่ยยังมีอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วย เป็นคู่มือ หนึ่งฉบับ ไปรับประกัน สอง ปีจาก Sony ไทย ชุดสายไฟ สายลำโพง รีโมทคอนโทรล และน็อตยึด กล่องสำหรับใส่หน้ากากที่เป็นของ Sony สำหรับเครื่องเล่นหนึ่งดิน mp3 จาก Sony รุ่น DSX A สี่หนึ่งศูนย์ บี ที Sony เลือกใช้ไฟหน้าจอเป็นสีแดง ที่สามารถมองเห็นได้ในเวลากลางวันและกลางคืนอย่างคมชัด ความหรูหราตัดกับตัวเรือนที่เป็นสีดำ สามารถฟังเพลงผ่าน tuner เลือกฟังเพลงผ่าน flash drive จากช่อง USB แบบ Sliding Door USB Port ช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ in ด้านหน้าแบบสาย Mini Jack สามจุดห้า มิล เพื่อฟังเพลงผ่านมือถือ ปุ่มปรับเสียงลดเสียงแบบหมุนเพื่อความคล่องตัวมากกว่าเวลาขับรถ สามารถรับสายวางสายจากการเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ภายในปุ่มเดียว
สำหรับลูกค้านะครับที่หลงไหลในการฟังเพลงผ่านระบบบลูทูธนะครับ ถ้าเรามีสมาร์ทโฟนที่มีระบบ เอ็น เอฟ ซี นะครับ เราก็สามารถแตะไปที่ปุ่ม Volume แบบนี้ เพื่อที่จะเชื่อมต่อ Connect Bluetooth ได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับลูกค้านะครับที่ใช้มือถือที่ไม่ได้มีระบบ เอ็น เอฟ ซี นะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อ Connect Bluetooth ได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เรากดไปที่ปุ่ม Volume ตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนเลือกหาฟังก์ชัน Bluetooth นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเจอคำว่า Set Pairing ให้กดอีกทีนะครับ Set Device หนึ่ง นะครับ จับคู่อุปกรณ์ นี่ครับ เราจะเห็นว่าสัญลักษณ์ Bluetooth ตรงนี้กระพริบแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่อุปกรณ์ของเรานะครับ ไปที่การตั้งค่า อย่าลืมเปิดบลูทูธด้วยนะครับ เมื่อเปิดแล้วเนี่ย อุปกรณ์ของเราก็จะเจอ Sony สี่หนึ่งศูนย์ บี ที ตัวนี้นะครับ ก็แตะเข้าไป ก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ นี่ครับ เมื่อเราเชื่อมต่อแล้วก็จะเห็นว่าสัญลักษณ์ของเราพร้อมใช้งานตรงนี้แล้วนะครับ อย่าลืมปรับฟังก์ชันซอสตรงนี้เป็นบลูทูธนะครับ ขึ้นว่า Bluetooth Audio หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถฟังเพลงจากอุปกรณ์มือถือของเราได้เลยนะครับ เรามาลองฟังเพลงจากใน YouTube กันดีกว่าครับ นี่ครับ
ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจและชื่นชอบในตัวผลิตภัณฑ์เครื่องเล่น mp3 Sony ตัวนี้นะครับ รุ่น DSX-A410BT ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หก เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ Crapo Market แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแช็คจาก True CarAudio ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ